สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาครับที่สั่งจาก chilindo นะครับสองเรือน ก็ประมูลมาได้ในราคาที่ไม่ถึงสองร้อยบาทนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดูว่าคุณภาพมันจะแจ่มแมวแมวแค่ไหนครับ เริ่มจากแกะกล่องเลยนะครับ นิดนิด ก็สั่งมาก็หวังว่ามันจะดีนะครับ คุณภาพ เนี่ยแกะออกมาเลยครับ ข้างในนี่เต็มกล่องนะฮะนาฬิกา อันนี้คือของแถมนะครับ เป็นแมสสีดำนะครับโอ้คุณภาพเนี่ยขุยเต็มแมสครับ บางเฉียบครับ แถมมาห้าสิบ อันนะครับ ก็คือของแถมครับไม่เป็นไรครับนะครับ มาดูของที่สั่งนะครับนี่ฮะเห็นแบบแวบ นี่ครับนาฬิกาครับ อันนี้เป็นนาฬิกาผู้หญิงของมิ มิอะไรวะจำไม่ได้นะครับเดี๋ยวดูที มิโอ โมริเลยครับของผู้หญิงนะครับ ก็มาเริ่มแกะอะไรฮะมาดูสินค้าว่าคุณภาพจะเป็นยังไงนะครับ ไหลลงมา ฟึบ อือหือก็ถือว่าสวยงามนะครับสีดำทองนะฮะ คุณภาพ หรือว่าพัสดุนี่ถือว่าสุดยอดครับ สวยงามครับเหมาะสำหรับผู้หญิงนะครับ นี่ฮะ นี่วัสดุแข็งแรงทนทานนะครับ ครบทุกอย่างนะฮะ นี่ฮะ ภาพเบลอนิดนึง นี่ฮะ แบรนด์มิโอโมริอะไรนั่นนะครับ สวยงามครับสวยงามของผู้หญิง นี่ครับ นี่ฮะให้ดูยี่ห้อที่ครับของ มิโอโมริ นะครับ นาฬิกาสีดำทองแล้วมาดูอีกตัวครับโอ้โหกระเด็นออกมาจากซองนี้ คุณภาพนี่น่าจะ สุดยอดครับเก่าสุดๆนี่ครับนาฬิกาผู้ชายนะครับ ของมาชิโออะไรจำไม่ได้นะครับ นี่แพ็คซีลพลาสติกมาอย่างดีครับ สีดำนะครับเป็นเลด ไม่ชัดเดี๋ยวดูให้ชัดๆนะครับดูชัดๆอีกที นี่ฮะ เป็นนาฬิกาเข็มตรงกลางนี่ผมดูตอนแรกนึกว่าจะ อะไรแค่เป็นรูปภาพแปะเฉยๆนะครับแหมนึกว่าเป็นแบบเข็มเล็กเข็มน้อย แล้วก็เป็นใบ ที่สั่งครับ นี่ฮะ ทั้งหมด สองรายการและของแถมอีกหนึ่งนะครับนี่ครับนาฬิกาไม่นาฬิกาโม ชายสีดำนะครับ มิโอโมรินาฬิกาข้อมือผู้หญิงนะครับ นี่ครับ ก็นี่ครับดูครับ การแพ็คซีลพลาสติกมาอย่างดีครับ อืม ชี้ชี้ ก็ไม่ต้องพูดครับ แกะไม่เป็นฮะ ดูครับ พยายามนะ พยายามแงะ อยู่นะครับ นี่ฮะ ข้ามมาเลยดีฝ่าครับ ตอนแกะได้แล้วนี่ ก็ถือว่าสวยงามครับ แต่เสียดายแหมตรงปัด หน้าปัดนาฬิกานี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแหม เดี๋ยวผมจะลองใส่ดูว่ามันเท่แค่ไหนครับ นี่ครับ โอ้โห ถือว่าเท่ดีนะครับแหมสีกลมกลืนกับแขนดีครับ ดำเหมือนกันเว้ย อันนี้สวยงามครับ ผมไม่ต้องห่วงใส่ไม่ได้ครับ ใหญ่เกิน นี่ฮะ อันนี้เป็นการทดลองมาสั่ง เอามาดูเฉยนะครับ ขอบอกเลยว่า ของผู้หญิงนี่โม ก็ทำได้ดีนะฮะ ส่วนสีดำเมื่อกี้หรือว่าพัสดุ โลหะอะไรก็เคลือบทรงเคลือบสีมาไม่ดีนะครับ มีรอย อะไรเยอะแยะนะครับ ก็ถือว่า จะสั่งอะไรก็ดูให้ดีก่อนนะครับ อันนี้เป็นการทดลองสั่งนะครับ ก็สวยงามครับ สำหรับคนงบน้อยครับ สั่งได้ครับ chilindo นะครับ ประมูลเผื่อจะได้ถูกๆกว่านี้นะครับ นี่ฮะ ค่าส่ง ยี่สิบเก้า บาท ก็ขอบคุณที่รับชมครับ บ๊ายบาย